โอ้ยฟันน้ำออก
ทุกคน พอดีงามเลยนี่ เข้าถึงมา
น้ำออกแฮะ
เนาะ กินไม่ได้ปะ สบายดีทุกคน สบายดีนี่ช่วงเช้าๆนะ มื้อนี้ก็สิพาเมียไปหาเห็ดบด เพราะว่าเห็นเขาเอามาขาย แต่เมื่อวานนี่เพิ่นแหละเขาเอามาขายหลายจูหลายเจ้านะ มีแต่ผู้ละกระสอบสองกระสอบก็มีไปขาย เฮาหัน ก็เลยบ่ได้ซื้อนำเขานะเพราะว่าเฮาก็ขึ้นป่าคือกัน ก็เลยสิพาเมีย ขึ้นไปหากะว่าสิได้ขายคือหมู่หั่นแหละ แต่เฮาบ่ฮู้ว่าสิได้หรือบ่นะ หาลุ้นเบิ่งนำกัน นี่ ไปแถวนี้แหละ สิไปแถวหนองคำแคน แต่ไปกับภรรเมียนี่ดิ
สบายดี
จะสิ ไหวจะบ่มื้อนี้
โอ้ยคันไกลหลายเขาก็บ่ไหวเลยเนาะ
บ่แล้วเว้าเรื่องถือเห็ดนี่ไหวบ่หลายแล้ว
โอ้ไหวเท่าใดก็ถือได้คันว่าเฮ็ดนี่แต่เป็นหาบเขาก็สิหาบเอง
เออจะจื้ อคำนี้ว่าเด้อ
เขาบ่ให้เจ้าหาบดอก
จะจื้อคำนี้ไว้โลด
ไปจื้อ
เขาสิพาจะไปเอาบอล หลายๆบอลคนบ่เห็นและบอลคนเข้าบ่ถึงไปทุกคน เดี๋ยวเราจะขึ้นไปหาแถวหนองคำแคนนะ เพราะว่าแถวนี้ห้อยคนหาเขาสำคัญกับทางออกไปหน้า โอ้แปลนบ่ที แต่ว่าเขาบ่ฮู้ดอกว่าค้อนนี่เฮารู้จักนะทุกคน แถวนี้ที่นี่มันก็มีได้ค้อนเห็ดนี่ ในหนทางนั่นแหละนี่ไปเฮ้ยเข้าไปเบิ่ง เขาบ่ฮู้ดอกพวกนี้ฮะ คอยฮู้เบิด โอ้โหมีแต่เห็ดอีหลีทุกคน เต็มค้อนเลยพวก
ไปทางไหนล่ะ
มันไม่มีทางเข้า นี่ ไปนี้ เออ โอ้ยเต็มค้อน
เขาบ่เฮ็ดอีหลีบ่
ไผจะมาเห็น มีแต่ข่อยรู้จักที่นี่ ที่
แสดงว่าค้อนตัวนี้มันเกิดมาเพื่อเจ้า
โอ้ย
โอ้
เต็มค้อนเลยทุกคนโอ้
เต็มค้อนอีหลี มีแต่ผู้ดีงาม
<laughs> มันหนัก
ว้าว
นี่ มีแต่จำปากปีงเลย
มีแต่ผู้ดีกินเลย
นี่
โอ้ยจะเป็นเจ้างามเนาะอีหลาเนาะหมู่พุ่นน่ะ โอ้ยสิเก็บเอานี่ มึงตัดน้ำมาก่อนดิ
นี่
มึงคอยฟันน้ำออก
ทุกคน พอดีงามเลยนี่ เข้าถึงมา
น้ำออกแฮะ
เนาะ กินไม่ได้ปะ
เจ้าจะมากินเลย
นั่นปะ
เจ้าจะมามือไว้จะทำที่จับใส่ปากเลย ไปจะเบื่อแล้วผมไปห้ามจะเมื่อ
ป้าโถ่ทุกคน เฮ้ย
ว้าว
พอดีงามพอดีงาม ชุดคอนเลย
มีไฟหูอีหลีผู้ที่ซูดคอนเลย
โอ้งวดก่อนเขาบ่ได้เข้ามาเบิ่งนะทุกคนนี่ เห็นบ่ โศกไฟมันโหโถเฮ้ย
ฮะ
แหงชุดทางนี้
ไอ้
สิ โอ้ย นี่ คุณอ่ะ อ่ะเฮ้อสุดคอนเลย
มุ้ยไฟหูจักคือจะหวานเนาะ
ไปอยู่แถวนี้คอยคุ้ม โอ้ นี่เป็นงามทุกคน โอ้ยซ้ำเช้าอีกสองสามมื้อมาเก็บเอาหนึ่งยังหลายจะได้เฮ้ย
ห่วยพันน้ำออกแล้ว
เบิ่งเขาสิพันออกเบิ่ง
จะเก็บง่ายเนาะ
มา
เอ้า ข่อยสิเก็บแล้วได้ข่อยม่วนนี่
โอ้จะม่วนแล้วเนาะ
ข่อยอยากได้อยู่เด้ห่วยม่วนได้เห็นแนวนี้ เก็บแล้วได้ โอ้ยตัวนี้อีหยังอันนี้อีพ่ออีแม่ข่อยเขาบ่เคยเห็นแนวนี้จักเถื่อมันเยอะขวัญ
เอาเยอะนี่เนาะ เห็นบ่ทางกระพาจะมาแล้วนะ
ไม่แต่พอดีแกงแซ่บดีนะทุกคน
นี่เนาะ
แบบตัดตีนแล้วก็แกงได้เลยบ่ต้องตัดบ่ต้องเต็ดโอ้งามคือข่อยขนาด
โอ้บ่ต้องตัดบ่ต้องแตดเนาะเอา ยังละแตด บ่มันถือแตด
บ่ต้องตัดบ่ต้องเติด แฮะมันผาดหลังก่อนได้
เฮ้ ตั้งเจ้าอะไร เห็นบ่เฮาทางมาเนี่ยเขาหูแล้วบ่นี่
อุ้ย
เขาต้องเฮ็ดให้มันหกคือเก่า
ยุ่งก็ค่อยยุ่งเด้อบัดนี้
เอาทุกคน เก็บบัดนี้ มาฮอดก็บ่ได้จะเว้าหน้าจาหลังนะมาฮอดก็พองานใหญ่เลย
ลุยลุยลุย
เสียแต่ว่ามันถูกฝนแล้วมันอยากไปเปื่อยเด้
เก็บอย่างเดียวเนาะเสียดายแต่มันอยากไปเปื่อยเอาเก็บเอามันอยากผุๆ
ผุๆ พอมันถูกฝนแล้วมันบ่แข็ง ฮะ
มันบ่อยากแข็งปานนั้น พอดีเฮาจังยำแซ่บมันบ่แพงปานนั้น ใส่ถุงไฟถุงมันบ่
บ่แล้วใส่น้ำเจ้า
โอ้ใส่น้ำข่อยบ่
บ่แล้วละลายจึงเทใส่กระสอบ
อยากใส่น้ำเมียก็ว่าแน่ อุ้ยเหี้ยก็บ่ได้เก็บเอาเด้อเสียดายเด้
โอ้ย
เหี้ยก็บ่ได้เด้
มันมุนเนาะ มันแน่นดีเว้ย มาเก็บอีมือเนี่ยก็เหมาะ
มื้ออื่นนี่ก็ยังออกอีก นอนไห้ฮันนีมูนเลยไปยังซะ
มันนั่น
นอนไห้ฮันนีมูนเก็บเห็ดบด มันแก่บ่เอาดอกนะเฮ้ย
บ่เอาได้ตุกแก เห็นว่าเก๋ๆนี่ก็มันมักแนวแก่เด้ เอา มาตีผานี่เป็นจังได๋
โอ้ยยุ ยุ
ม่วนบ่
ม่วน มักแนวนี้คักๆมักเด้
โอ้ มักนั่นนี่เนาะ
ผู้หญิงมักเก็บเห็ดมักเก็บหยังไปแนวนี้
โอ้มันยิงเป็นอันนี้เนาะ
เก็บเห็ดปวกแห้งมาก
เยอะ
เก็บเบิดมื้อก็ได้เก็บเห็ดปวก
อยู่เป็นอันนั้นเนาะ
บ่มีเมื่อย
นี่ โอ้อยู่หลุมก็หลายทุกคนนี่ นี่ แค่หลุมก็ได้นี่ ตัวนี้งามๆเลย นี่ โอ้ดอกกำลังออกกันหลายนี่ นี่มินมันบกกัดนี่บ่ฮู้มันขั้นแขวมันบ่หรือจะได้ มากัดคอนเห็ด นี่ อุ้ยแถวนี้ ต้องห่วง
โอ้ยมืออื่นนี่มากก็พอดีอีกเด้อนี่
โอ้ สุดคอนเลยทุกคน
ยังบ่ถึงบ่นี่
เอาบดบดหน่อยๆนี่
บ่ม่วนขนาดสั่นเส้นทีม <laughs> ย่านคนมาเห็น
เออ ส่วนตัวนี้เป็นเห็ดกระด้างทุกคน แต่มันออกแต่ชุดก่อน แต่ว่างวดก่อนนะ โหเสียงคนเอินกัน ดอกพอดีแบบโอ้ย สีงามแต่ว่าถือฝนนะมันจะผุๆจะหน่อย นี่ได้เฮ้ย
ม่วนขนาด
ม่วนขนาดบ่
ม่วนขนาด เขาบ่เห็นอีหลีเนาะแม่นความจะว่าเนาะ
ไอ้จะมาเห็นบอดคอนตัวนี้ เก็บจนล้นมือล้นตีน
หล่นได้แต่อย่าเฮียเด้
ส่วนตัวนี้เขาสิปาไว้ในตัวนี้ตัวนี้หน่อยนี่ เก็บเมื่อมันก็คือสิเสียในเขียวเมียคอยเลย
เห็นแต่ว่าแค่เวียห่างก็ได้ ใช่ แต่มันใหญ่เอาเลย
ทำนี้ก็สิเอา
ไม่ได้เอาตัวมันใหญ่ใช่ไหม
โอ้ยหลุมก็มีอีกเด้อ ผู้มันสี่ออกทั้งหลุมเลย
ผี
<laughs> ผู้ นี่
บ่ได้ตอนนั้นอะไรนะมันเพิ่มมามันแก่นะบ่ได้ยับไป ค้อนตัวนั้นบ่แม่นนะ
เขาเลาะเบิ่งอยู่นะเองคือร้าย กูเลาะไปไหนๆ เดี๋ยวสิเลาะเบิ่งอยู่เนาะ นี่ กำลังออกนี่กำลังทุกคนนี่ แต่นี้เขาสิปาไว้นะบ่ได้เอาเด้ อันนี้เฮ้ยพื้นคอนะ
ใช่
ฮะ
บ่เห็น
นี่อยู่นี่เบิ่งครัวมือ
กระเป๋าอยู่ไส
นี่หามาเลยไปทุกคนไปนี่ เดี๋ยวเลาะต่อนะ หาค้อนไหมค้อนตัวนี้ก็ถือว่าได้หลายเติบเลยเนาะ นี่เกือบเต็มถุง เกือบครึ่งหมดแล้ว มันทางอยู่นี่นะไกลๆนี่แต่ว่ามันบ่ได้เป็นทางเขานะเขาเลยบ่เห็น คืนทางผู้ได้บ่นี่ นะฮะอยู่ น้ำคำแค้น โอ้อันนี้มันแก่ไปแล้วนี่ โอ้ มีแต่อันแก่เลย นี่ มันก็ออกมาลายนะ เก็บไว้เลย อยู่ไหน ไม้ตัวนี้เป็นไม้แดงนี่ใช่มันจะมาออกวะ โอ้มันมีเสือมันอยู่ไกลๆกันบ่ มันเลยออกนะ นี่มันไม้แดงนะตัว ออกเฉย มีเสือไม้ละแอนอยู่นี่บ่ นี่ ที่มีแต่ขี้ดินนะกินแย่ขนาดนี้นี่ มีคนเก็บเอาอยู่เลยนี่แต่ว่าเก็บมาบดนะ ต่อทุกคน พอแต่บอลเขาเอากับยังน้อยๆนะไปในใจก็ได้ ซัมเมอร์อื่นมืออื่นเนี่ยน่าจะพอดี แต่ซุมเธอก็จะเอามาขายนะพอดีนะทุกคนพอดีกินมาแวะเบิ่งอยู่นี่ทุกคน โอ้ กำลังน้อยๆทุกคน นี่ สุดคอนเลย โอ้ ชุดเลยทุกคน นี่นะ นี่ ชุดเลยผม คือว่าเขาเก็บเอาหรอโอ้เขาเก็บเอาแล้วนี่ทุกคน โอ้บ่แม่นทุกคนมันกำลังออกนะนี่ กำลังโผล่ออกนี่ นี่ เขาเก็บแล้วนี่ห้อยคนมาเมื่อเช้านี่ เพราะว่ามันมีแต่ดอกน้อยๆดอก ดอกใหญ่ๆมั่วไปหมดเลย นี่ นี่บอลห้อยมันเก็บ ห้อยเขาเก็บ เลยเฮาแต่ดอกนี้ ไปเลยสิเอาไว้ให้มันใหญ่นะ โอ้มีแต่กำลังออกตัวนี้ นี่นะ แนวทางเลยตัวนี้ ไป คือสิได้แต่พอแกงนะมันนี่เบิ่งส่งนะ ไปในแซ่กะ มันจะยังนิดหน่อย กับบอลเขาเอานะ ทุกคน หมูมันดุดมาเช้านี้นี่ นี่ อ๋อไอ้โอ้ เพราะว่าเมื่อคืนนี่ฝนตกนี่ ไปใหม่ๆเลยบอลผูกอูนอนบางหันนะ นี่ครับผูกอูนอนบางหันอยู่นี่นะทุกคน มันมาอีกแล้ว โอ้จะมันมาดุดอีหยังแต่นี่แตกสะที่ ตัวนี้ห้อยแต่เฮิงนี่ นี่ห้อยใหม่ๆนี่ ใหม่ๆนี่เสานี่ เห็นไปนี่ ไหนได้เฮ้ย ไปยากปะ
บ่ยากดอกหมู่เจ้าใดบ่แซ่บดอก
โอ้โหจะมาว่าจริงครับ มันดุดแท่นี้ทุกคน ดินจะว่ามันจะเอาไปไว้ใส่นี่หอยมันดุดเมื่อเช้านี่ โอ้ยจะได้มาอันนี้แล้วนี่
ผู้อยู่พุ่นทางแสกที่
ป้าโธ่ อายะช่วยเอ้ยเต้
ชำหมู่บ้านดุด
นี่ เบิ้ง ผู้ มันไป ตั้งแต่บ่ Sa bay จะได้มานะทุกคน มาหาลินอีกแล้วนี่ หานางก็ใหม่ลินอีกแล้วนี่ โอ้ยหอยแตกวัที่ คอยเลาะนี่คืออยู่ได้ทุกคน ค่ำๆหรือว่าตอนเช้านะ บ่ได้ไปทางไหนดอกหมูตัวนี้ เอาไปเลยฮันเห็ดบด โอ้ทุกคนคอนนี่ ประธานมีไผเก็บนะ ประธานจากแบกมือเอาอยู่ได้นี่ อ้าทุ นี่ โอ้คนหาทางลุมสนั่นเอินกัน นี่ เก็บจะนั่นเข้ามา เขามาพี่แล้วเขามาห้าวแล้ว มันเปื่อยแล้วมันถือฝนนะทุกคน นี่ทันตอนนี้มันถ้าถือฝนบ่เปื่อยนี่ แต่มันกำลังน้อยๆมืออื่นมาฮือพอดี ฮะ เออ อยู่พี่ นี่ โดน โปรดเนาะ โปรดของเมืองเฮ็ดทำไมว่ามัน ได้ นี่ เดี๋ยวเราสิไปยามกะโหลเลยสิลงไปยามเบ็ดที่เราใส่ไว้แต่เมื่อวานมาซื้อไปแหละอย่าว่ามันถึกนะทุกคนเพราะว่า มื้อที่เรายามเราอันนั้นเขียดมันยังบ่ทันร้อนนะ ส่วนเมียใครเพิ่นย่างทาเพิ่นแหละไปทาอยู่ให้เพิ่นแหละ เอาเดี๋ยวไปเบิ่งกะโหลก่อน กะโหลอยู่นี่ กะโหลเราใส่ไว้อยู่นี่อ่างหมดทุกคน น้ำมันอ่างนะเพราะว่าน้ำมันหลาย ถือกูเด้ มันเอากะโหลไปแหละพี่จ๊ะโอ้ยังอยู่ นี่เบิดมันไปทางนี้เบิดแล้วป่ะ เอา ไปเลยไปกะยามเบิ่ง ถือบ่ถือกะยามเบิ่ง ถือบ่ถือกะยาม จังได โอ้ยขี้เหงื่อเต็มมาที เอาหยังมาถือ โอ้ถือปลาดุกตัวหนึ่งทุกคน เอาดิ พอดีกี่ขานเอานะ ฮะปลาไปนี่เลยทุกคน โอ้สองตัวนะทุกคนถือสองตัวนะ ปลาเที่ยวนาจึงจะมาเอานะกะโหลถือว่าบ่ถือทุกคนเพราะว่าน้ำท่วมนะ เอาเดี๋ยวจะลงไปเบิ่งเบ็ด แล้วก็สิโค้งเบิ่งเฮ็ดบด มาเลยนะเพราะว่าเมียเพิ่นเมื่อยบ่ทนยากแล้ว ก็เลยให้เพิ่น มาถ่ายอยู่ให้เพิ่นแหละ เพิ่นเฮาก็จะโค้งเอามาเฮ็ด มาเลยนะเอามาฮอดห้องล่างทุกคน เดี๋ยวจะลงไปเบิ่งเลยนะ จังไหน ลายมือประมาณมือหนึงนะ โอ้ปลาคอใหญ่ทุกคน เอาดิ โอ้บ่ได้เอาหนามาดิปลาคอใหญ่ เด็ด คือสิบ่ถือนะ ถือคือสิเห็นนะ ใช่เลยมาทางนี้นะพอเขายัง มาใส่รอบนี้คือสิถือกว่านี่ เพราะว่าน้ำมันหลางเลยเด้ โอ้ เว้นถือนะทุกคน ถ้าถือคือเจียนโตแล้วล่ะอยู่นี่เลยลอยลายลอยลายแล้วล่ะ นี่ ไม่ถือนะเบิ่งอยู่นี่อีก อยู่นี่อีกบอลหนึงนะทุกคน นี่เว้นขั้นเบ็ดเถอะ ไปทางไหนดิ ฮะเดี๋ยวลงไปเบิ่งก่อน ว่าเขาบ่ได้เอาคืนนี่คันเบ็ดนี่ใส่ปลาเลยเด้ เพราะว่าเหยื่อมันยั่งนะเหมือนนะ มันมาได้ถือเลยมันดึงเข้าไปในเลย บ่เห็นเลย มันจะไปทางไหนเขียวๆนี่ คันเบ็ดบ่ยาวๆนี่ เจ้าคนเอาไปไปอยาก มันเป็นคันเบ็ดอันนั้น ไม่แห้งนะทุกคนอยู่มันฟูเด้ มันไม่ได้จมเด้อันนี้ เบิ่งสิเบิ่งคักๆก่อนทุกคน เบิ่งคักๆก่อน พอแล้วทุกคน มันดึงเข้าไปในนะ นี่ ขาดเลย ขาดสองลังเลยนี่ แสดงว่าถือตัวใหญ่เด้นี่ ย่างสองลังนะ เอาปลาไว้อยู่นี่แหละเอาไว้ใส่นะ โอ้มันดึงเข้าไปในอยู่ โอ้ เป็ดเฮากับบ่ถือนะทุกคนถือว่า มันรุดนะมันหลายมือเลย เอาสิหาเห็ด เลาะมาเลยนะ ให้เฮาไปแหละแม่ถ่ายอยู่ให้ แก่แล้วบ่นี่ โอ้ดอกจะเหิงนะทุกคน นี่ เห็ดกระดาษ ว้าวเดี๋ยวเบิ่งอยู่นี่ก็กำลังออกคือกันทุกคน นี่นะ ดอกใหญ่ดอกน้อย มามื้ออื่นนี่ก็ได้เก็บอีก พอดีนะมื้ออื่น เห็ดกำลังออกนะทุกคน นี่ พอดีมวมดีสินี่ กำลัง ดีแกงว่าซั่นซะ นี่ โอ้ยแก่เต็มเลย จิกดง เรียกเอิ้นว่าอย่างหนึ่งใหม่อันนั้นนะ บ่จื้อชื่อมัน เต็มกับมือเลย บรรยากาศที่คุ้นเคย บอนนี่ ลงมาให้แล้วทุกคน เฮ็ดหยังเฮ้ย
ล้างหวด
ทางหวดไล่ให้หยัง
ล้างหวดสิหนึ่งเฮ็ด
โอ้หนึ่งแล้วก็เฮ็ดเนาะ โอ้นี่บ่เฮ้ย หลายๆเติบเนาะ โอ้เจ้าเลือกหนึ่งแต่ตัวงามๆเนาะ นี่เลือกหนึ่งแต่ตัวงามๆได้ นี่เขาก็ได้มาอีกนี่
ได้อีกบ่
นี่ดิ
โอ้ได้หลายเติบเนาะพ่อเนาะหนึ่งสามนี่
โอ้หนึ่งเฮ็ดพระเมียทุกคน นี่ เบิ่งชิมก่อน เอาจะชิมก่อนเอา
ไปสิชิมดอกใหญ่ๆนี่
เป็นจังได๋ แซ่บบ่
เฮ็ดอ่อนเนาะ
ทุกคน
อร่อย
แซ่บขนาด
อร่อยจริง
สุดยอด ใครกินเขา เราแจ่วบ่นี่ทุกคน โอ้ยเหมือนน่าจะหน่อย โอ้ยมาเข้มเลย
ฮะ
มาเข้มเจียว
มันผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนะ
ชิมก่อนทุกคน หนึ่งเห็ดบด
แกะได้ก็แกะบ่ได้เลย
สุดยอดสุดยอด เอามาพี่เอามากินข้าวแล้วกัน หนึ่งเห็ดบด จำเจียว แซ่บๆ
กินน้ำก่อน
สุดยอดเลย
สุดยอดบ่
เฮ้ย
กินกิน
มีแต่ดอกอันนั้นเนาะ ดอกน้อย
เลือกกระดอกน้อย
ๆโอ้นี่ เอาทุกคน เราก็จะกินข้าวก่อนมานี่แต่ว่าคลิปนี้ก็จะขอจบเพียงเท่านี้แหละ เรื่องของมึงกับใจหลายที่ติดตามรับชม จะได้กระติดตามคลิปต่อไปทุกคน